จากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่กำลังลุกลามในเวลานี้กำลังถูกคาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มเป็นปัญหายาวกว่าทุกปีหรือไม่ เพราะขณะนี้กำลังส่งผลกระทบทุกมิติ ทั้งคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคม โดยเฉพาะมิติทางการเมือง ถูกขยายให้ฝุ่น 2.5 กลายเป็นฝุ่นพิษการเมืองที่พุ่งเป้าไปที่รัฐบาลแพทองธารชินวัตร ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ฝ่ายค้านใช้ทุกเวทีในสภา ตรวจสอบรัฐบาลตั้งแต่การตั้งกระทู้ถามสดการยื่นญัตติด่วน หรือการพิจารณาในชั้นคณะกรรมาธิการชุดต่างๆ เพื่อขยี้แผลไปที่ความล้มเหลวของรัฐบาลเพื่อไทย ทั้งกรณีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน แสดงท่าทีเหน็บแนมนายก ต่อการหนีไปสูดอากาศที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ปล่อยคนไทยหลายล้านคนต้องหายใจกับอากาศพิษ แต่เป็นภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม ออกมาตอบโต้ทันทีว่า อย่าใช้เกมการเมืองมาปะปนกับการแก้ปัญหาประชาชน รวมถึงแพทองธารต้องสั่งการข้ามทวีประหว่างการปฏิบัติภารกิจเข้าร่วมประชุม World Economic Forum ครั้งที่ 55 ที่เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ให้แก้ปัญหาฝุ่นพิษให้เร็วที่สุด โฟกัสไปที่มาตรการกระทรวงคมนาคม ใช้งบประมาณ 140 ล้านบาท ให้ประชาชนขึ้นรถไฟฟ้าและรถเมล์ขสมกฟรี 7 วัน ระหว่าง 25-30 มกราคม เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว แต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ถูกจุดแค่ไหน ไม่ใช่แค่นั้น รัฐบาลยังกำหนดมาตรการระยะยาว ในการยกระดับฝุ่นพิษให้เป็นวาระแห่งชาติ พร้อมกับสิ่งที่แพทองธารยืนยันว่า รัฐบาลเตรียมมาตรการไว้แล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี 2567 ขณะเดียวกันท่ามกลางกระแสการปรับครม.แพทองธารครั้งใหม่ ยังเป็นจังหวะเดียวที่ฝุ่นควันการเมืองกำลังตลบอยู่ตลอดเวลา เห็นชัดจากการประชุมสภาเมื่อวันที่ 23 มกราคม ในวาระการพิจารณากระทู้ถามสดของธีรชัยแสงแก้ว สส.อุดรธานีพรรคเพื่อไทย ถามไปยังเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรม กรณีปิดโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี หลังรับซื้ออ้อยถูกเผาที่อาจเป็นการเลือกปฏิบัติ เนื่องจากพื้นที่อื่น มีอัตราส่วนการเผาอ้อยสูงกว่า แต่กลับไม่ถูกสั่งปิด แน่นอนว่าประเด็นดังกล่าวถูกตีความไปที่ประเด็นการเมือง โดยพุ่งเป้าไปที่กระทรวงอุตสาหกรรม ที่อยู่ในการดูแลของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ ถึงขนาดที่เอกนัฏต้องลุกขึ้นชี้แจงกลางสภาอย่างดุเดือดว่า ไม่มีการเลือกปฏิบัติ เนื่องจากภารกิจลดฝุ่น PM 2.5 ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างพรรคการเมือง หรือรัฐมนตรีกระทรวงใด โดยเฉพาะประเด็นที่เอกนัฏบอกว่าจากปัญหาภาคอุตสาหกรรม สินค้าด้อยคุณภาพนำเข้าประเทศ จะสั่งปิดและจับดำเนินคดีเด็ดขาด จนมีการวางค่าตัว 200-300 ล้านบาท เพื่อย้ายรัฐมนตรี แต่ก็ไม่กลัว เพราะมีหน้าที่รักษาประโยชน์ส่วนรวม แน่นอนว่าปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่กำลังลุกลามในเวลานี้ จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ฝีมือรัฐบาลแพทองธาร จะแก้ปัญหาได้แค่ไหน ท่ามกลางฝุ่นพิษการเมืองที่กำลังปกคลุมรัฐบาลเพื่อไทยต่อไปนั่นเอง